ขาว ไม่
ใส่ใส่ได้คักๆนี่เต็มเลยแม่นบ่
ผมพยายามฟ้นเพียง
เต็ม เต็มอีจู้เลยแม่นบ่
นี่เพียงนี่บ่เต็มคักดอก่
เอ อแสดงว่าปลาไหลหลายครับแถวนี้ คักอีหลีก็สิได้เบิ่งนำกันมื้ออื่นนี่แหละครับ
ปลาไหลมันสิถือดีย่ามเขาสาสางแล้ว
อ๋อมันมันสิขึ้นมาใหม่บ่
น้ำเขาสาสางแล้วเขาแท่งมาเบิดน้ำมันสิขึ้นปวก
อืม
มันสิเอิดอาหารกินเขา เขาสาแล้วจังมือสองมือไปใส่ปั๊บมีจักโตเขาเบิด
อืม อืม
เพราะง่ามันเป็นไม้ไผ่ เย็นไงสีบ่มีเป็นหญ้าหนี
อืม เบิ่งไว้เด้อเด็กน้อย หาอยู่หากิน หาเมื่อใดเลิกเรียนมาตะเวนก็มาใส่ แนะนำอย่าให้มาคนเดียว มันสิบ่ได้ใส่ มันสิได้ลงน้ำมันสิ
เดี๋ยวนำหา
สิได้นำหากัน
ห้ามหายเที่ยวขึ้นอืดแล้ว
เออ
เห็นเห็นเทียนสุดท้ายขึ้นอืดพวงลังในน้ำ
นี่แหละครับ เด็กน้อยก็เป็นอนาคต ของชาติหลักๆเลยนะครับนี่นักเรียนนี่กำลังหัวเลี้ยวหัวต่อยเลยนี่ ที่สิเป็นเจ้าคนนายคนนี่ก็ ก็อยู่นี่แหละครับนี่ นี่เป็นอีจูใส่เงี้ยแล้วเนาะ
ครับ
เอาเงี้ยข้าวท่าไปนี่ ใส่ใส่มัน ใส่เงี้ย หอยเชอรี่ครับ เงี้ยใส่ อีจู ใส่ปลาไหล บด หอยเชอรี่มันบ่นี่
แหม
หอยเชอรี่
มันสิคือว่ารถเหยียบมันแตก
อ่า
เพราะมันได้เศษดินเศษหยังมานำ
อ่า
เพราะเอียนมันบ่มีตาเห็นดอกมันเอาดังดมกิน
อันนี้ มาใส่เอียนได้ครับเด้อ
มันสิแยกบ่ได้
อ่า อันนี้ก็เฮ็ดเงี้ยครับเงี้ยใส่อีจู ใส่หลายบ่หลังหนึ่ง
แต่ประมาณเจ็ดแปดหน่วย
เจ็ดแปดหน่วยเหยียบมุนๆใส่ขี้ดินน้ำ
แล้วแต่ แม่น
เอาน้ำข้าวมันน้ำ
อืม
อืม
แล้วก็ขีดดินข้าวมองมองยางปลาไหลถึกเนี่ย เอาท่ารอบๆปากจู้นี่
อ่าเอาขี้ดินข้าวนี่ทอดทอดรอบๆปาก อีจูเพื่อเสียมันได้กินน่ะมันสิเอามันสิหมุนเขาเลยแม่นบ่บัดนี้
แม่น บ่นั่นล่ะมันก็เดี๋ยวดังมาตูตูตูแล้วนี่ได้กิน
บัดนี้ก็
อ๋อ
มันก็สิหมนเขาย่ามฝังโกยดินลงไปฝังให้ดินอยู่เพียงนี้
อืม
เอามือจกเคิบดินให้มันเคิบเข้าปากจู้
อ่า
บัดนี้ก็ดินตัวนั้นทาปากเจ้าของนำบัดนี้
ถ้าปากคนมานำ
โอ้ผู้ติดตามหลายเถอะวะ หันหน้ามากันน่ะเออนี่ผู้ติดตาม ครับบัดนี้
นี่นี่ทำเลนี่ถือล้านเปอร์เซ็นต์เพราะว่า เอี่ยนมันหากินมันสิไล่น้ำฟังพอมาจังซี่
อ่า
มองนี่หู้เต็มอยู่ตอนมาแท่ง
อืม ทำเลคือ เอาเกียร์สานี่มันบ่
แม่นมันก็แกมาให้มันหกหกจังซี่แต่ว่ามีหกมีเรียบ บอกบ่ถูก
อืม
มันอยู่ในเส้น
<laughs>
อันนี้ก็ต้องปิดไว้ ถ้าบ่ปิดไว้หนูสิมาโกยกิน
ปิดหูเหีย
แม่น หนูสิมาโกยกิน หอยเชอรี่
อันนี้คือปิดไว้บ่ให้หนูมัน มากิน
บ่ให้หนูมาโกยกิน
มาโกยกินบ่ให้มันมาเหี่ยวใส่
เงี้ย แม่น
หนูกับปลาไหลกินมันบ่ถือกัน
มันก็บ่ฮู้คือกันมันขี้เดียดกันมั้ง
เออ นี่นะครับเทคนิคการใส่อีจูปลาไหลเอาปลาไหล อันนี้แป้งหมองมันมันครับนี่
แมงมองจกลง
อ่า
เพื่อให้ตั้งลงไปดินมันสิท่วมปากอีจูน้อยนึง
อ่า
ตั้งลงเซ่ แล้วก็โยกให้ข้าว หอยมันออกทั่วอีจู
อืมโยกโยกจักหน่อยเนาะ
แมน
ข้าวหอยน้ำมันเปียดออก
แมน
อืม ใส่หลังนี่ไอ้แต่สานี่ใส่จากหลังนี่
เบิ่งก็น่าจะใส่แค่สองหลังแหละครับ
สองหลังอืมไปมุมพุ่นอีกหลังหนึ่ง
แมน
อันพังฟังพุ่นก็มี คือกันได้ครับมีคนใส่กันฟังพุ่น
บักหน้าตาคือฮิปโปใส่ฟัง
คนอีกคนหนึ่ง
ตุยน้ำ
ใส่สิต้องเสียงน้ำเขาแต่พี่น้องสิมาเอาไว้
เออใส่ก็แบบว่าปิดปิดไว้จักหน่อยครับ ปิดปิดไว้จักหน่อยเพื่อ บ่ให้มันแนมเห็นแบบง่าย กันคนมายามครับ มื้ออื่นเช้าเราสิมาเอามันบ่ครับเนี่ย
แมน
มื้ออื่นเช้าจังสิมาเลาะเอามาเบิ่งเด้อครับเด้อ อันนี้คือการมาใส่ประมาณสี่โมงครับสามสี่โมงนี่แหละตอนนี้ใส่ตะเวนยานฝนตกครับมื้อนี้
แม่นบ่
แม่งหยังไงเล่ง
เล่นตัวนั้นน่ะถือบ่
อันนี้พานรุ่นเล็กติดตามมาครับนี่
ถือว่า
มาเรียนวิชาอยู่
ตัวนั้นเห็นบ่ แต่เห็นบ่
จำเทคนิคไว้เด้อเด็กน้อยอ่ะ
บ่จำก็ฮู้
แม่นอยู่ศิษย์รุ่นแรกเนาะอันนี้ศิษย์รุ่นเล็กเด้นี่
โอ้ยบ่ถือเลย
รับตายิ่งก็ถือตัวซ้ำน่ะ
คุยได้ต่อครูบา
หนูก็สอดแต่มันต้องหนูเป่า
เฮ็ดอิหยังครับนั่น
ต้องเล่งสูงกว่าดอก
ปิดหูบ่
เสียง
เสียง ใส่แล้วโดนแล้วนะครับนี่เสียงซื่อๆ
ไปแล้วสมมาเบิ่งเห็นน้อยจู
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวสิ ย่างไปเมืองใกล้ๆครับ การใส่การเสียง เทคนิคครับ อ่าเรียบร้อยแล้วบ่ครับเนี่ย
แม่น
ใช่ครับไปเมืองบัดนี้ นี่นะครับนี่ จูใส่เรียบร้อยแล้ว สังเกตแทบสิบ่ออกเลยล่ะครับว่ามีอีจูใส่ไว้นี่ หกคันนอกจากเจ้าของที่ใส่ไว้ครับสิรู้จุดรู้หม่องครับ ถือกินหอยแล้วนี่แม่นบ่นี่
ฮะ
กินหอยเน่าบ่นี่
หอยมันเน่าหน่วยนั่นแหล้วปกติเขาใส่หอยเน่า เขาถือหอยอยู่หัน
อืม
มามันตาย
นี่ครับเป็น
ปากมันบานซำนี่
สาธิตใส่ปลาอีจูไว้ครับใส่ปลาไหล
ตอดตัว
ครับมึงบรรยากาศ เป็นตามีอยู่ครับนี่มันหกดี บัวหลายๆนี่
บ่เจ็บครับ ปวดครับมันบ่เจ็บ เอาน้ำ
ทุกหลังนี่ใส่สูตรเดียวกันครับนี่ เหยียบปหอยแตกแตก
เดียวกันทุกหลัง
ใส่ ใส่ใส่ใส่เงี้ย ที่เขาคิด ดินท่าปาก
หาลงส่วนลง
ก็ใส่เต็มบักหมอกกอก หายใส่
ฝนฝนยางออกมากันเงี้ยหลายปานใด เอาใส่ยกลงมา เด้ บ่เห็นเลยวะ
ปกติเขาสิบ่ใส่ปานนั้นดอก
ไก่กันเงี้ยเนาะครับเนาะ
แม่น
เงี้ยใส่มาฮอดนี่ละบักหอย
แม่นแม่น
หอยเชอรี่
คือขี้เดียนสิใส่ประมาณอยู่ซ้ำนี่
อ่า
นี่หอย
อีกเดียนมันสิข้าวกว่า
มันข้าวหลายแม่น
อืม
นี่กันน่ะ
อันนี้คู่หูเพิ่นครับนี่ ลูกศิษย์
เดี๋ยวมาล้างผีดิ
เอ้ปลาไหลอยู่เป็นจังไดก่อน
มันจะมีหกหกที่เราแนมไปหกหกมันจะเป็นดินแปน
อ๋อมันสิเป็นหกหก แนมไปสิเป็นดินเป็นแปลนคือมันขึ้นมาแม่นบ่
มันก็สิคือเป็นฟังสั้นแล้วดินแปนน่ะมันสิทูหากิน
อ๋อ
เอาดังโต๊ะโต๊ะโต๊ะหากินเงียไปเรื่อย
อืม เลี้ยเลี้ยเลี้ยหลังฝน
เจ็ดหลัง
เกียดหลัง สาละสองสามอันบ่
แม่น มันแล้วแต่ทำเล สาใดมี
สังเกตมันมีแต่ปลาบัวนะที่ใส่ปลาไหลนี่นะ
สิมีปลาบัวคือหลายคือว่า น้ำมันบ่แห้งนั่นคือข้อสังเกตข้อหนึ่ง
อืม ปลาไหลมันมักหกๆเนาะ
แม่น ที่มันหกก็คือว่ามันหนีงูได้
อืม
ยามมันออกมาลอยเล่นงูกันกินมันด้วยกัน
อืม
มันจะมีงูสองหัวที่เขาเอิ้น
<laughs>
งูพระอหย่างก็ลง
งูพระอาทิตย์ นั่นมันกินปลาไหลอย่างเดียว
แบบได้ก่อเอา เอาขี้ดินโกยทับ บ่
ทับให้มันแน่น
อืมปิดฝาให้แน่นเพราะว่า
ปิดฝาให้แน่นคืออีจูนี่ก็ต้องตั้งให้มัน
อ่าตั้งให้มั่นคงครับ
คัดปลาไหลใหญ่ถือกมันดิ้นคัดอีจูลมมันจะออกได้ทันที
ปิดฝาให้แน่น อ่า ปลาไหลใหญ่มันสิดิ้นเนาะ อีจูล้มปึ๊บปลาไหลก็สิออก
เนี่ยคัดปกติสิเฮ็ดจังจังซี่ ดึงหญ้า
ถ้าอยากฟังบอลดอ่ะ
จากฟังมาล็อก แล้วก็ดึงหญ้า
อืม
มันล็อกได้ดี คือดินไหนมันก็ต้องบ่ล่มมันเถอะ
อืมจังใดก็หู้หู้เขามันนี่เอียงสี่สิบห้าองศา
ครับ
จากฝั่ง
จากฟังทีหาองศา
อ่า เป็นทางเกตกวดทางจักหน่อย
บ่ได้แต่งทางแต่ว่าให้มันจมลงดินแล้วก็เป็นแปลนแน่ทางเขามา
อ่าบ่ได้แต่ง อืมอืม
เฮ็ดให้มันแปลนแน่
ปลาไหลมันสิมักหากินข้างฝั่งเนาะ
แม่น
โอ้
ครับครับ
หลังนี้แล้วแล้วบ่เนี่ย
แม่น
อ๋อ แล้วแล้วก็ หลังต่อไปบาดนี้
ยามพวกมาลักอีจูมันจะแนมมัน
อืม
คัดตั้งหดหดอยู่กับเซ็ตมัน
<laughs> นี่เป็นการเสี่ยงเสี่ยง เพื่อสิได้กินปลาอีปลาไหลมื้ออื่น <laughs> เอาไม้ล็อก
ไม่ล็อก
บ่มีหญ้าล็อก
กันมันไหล
ลุงคุยเลี้ยง
ตัวนี้มันก็จะเป็นเสียงนิดหน่อย แล้วก็หญ้าตัวนี้ที่ล็อกเนี่ยมีอยู่ดินมันที่ล็อกใส่กับไม้ ไป
อ่าปิดไว้แล้ว อันนี้เป็นของ ของผมเองนะครับหลังนี้ใส่มืออื่นเสาล้อรุ่นเลยนี่ ไป เสร็จเรียบร้อยล้างไม้ล้างมือล้างหน้า เดินทางต่อไปครับบัดนี้ การล่างู เอาครับบัดนี้ก็ย่ำมายามครับเช้าแล้วบัดนี้ เบิ่งครับหลังแรกครับหลังแรก
ปกติเขาสิยามตั้งแต่พุ่นละ
บัวกระบาล นี่แหละหลังแรก
เที่ยงครึ่งเฮือตี สามตีสี่
หนึ่งผลงานครับ
มีถูก
หนักปะ
ไม่เท่าไหร่
อ๋อแต่ได้ยินเสียงกุกลุกกุกลุกนี่แม่นแท้
มัน สองตัวถูกต้อง
อืมว่าตัวใหญ่เขาแต่
นี่
มันมีแนวใส่บ่เฮา
นี่มาดูนี่
อ๋อ มันใกล้ๆครับเลยเทออกมันยังสิเห็น
สอง สองตัวเทในถุง ถุงมาเว้อ คัดตั้งไหมสิคัดบองบองมันสิพุ่งค่ะเด้
แบบสี่คือมาทันวะ
มันมาก่อนมูลผมกำลังหนึ่งเข่ามันถีบยานมันเหรอ
มันบอลบอลมาทันเห็นมาทันเห็นมาทันเห็น สองตัวกับหมานถือว่าหมาน ซ้ำนี่ ฮะเฮ็ดได้ก็ได้กินแล้วละหลังแรกมีจักหลังเหรอสิบสาม
สามหลัง
โอ้สิบสามหลัง เดี๋ยวจะฟ้าวถ่าก่อนถ่าก่อน
นะโอ้ก็แอคชั่นทาทา เลย
ใส่หลังหนึ่งอยู่หม้องใดก่อนมุมนี้เด้อเนาะ
นะครับ
อ่ะเอา
มันต้องล้างออกย่ำยามแล้วครับแต่มันสิเหม็นกลุ่ม
อ๋อ สิ <laughs> เอาขึ้นแล้วมาเทพี่มาเทพี่
เต้พี่เราก็มายามหลังนี่มั้งมัน มันจะแอคชั่นกันเนาะ
ล้างก่อนเพิ่นว่ามันสิเหม็น ผู้หนึ่งพุ่นถ่าบ่ไหวเพิ่นว่า แจกตัวฝน เฮ้ยตะไคร้เอาสานี่ซะแข่งกันสิแข่งกันได้กับบักฝนน่ะ ผมใส่หลังหนึ่งเด้สิแข่งกันว่าผู้ใดสิได้หลายกว่ากัน
ผู้ใดได้หน่อยผู้ใดแพ้แก้ผ้าขี่รถกลับบ้านมาสอน ให้นุ่งก็ส่งได้
เป็นไรเป็นไรงูตอนมานี่
แน่บ่นุ่งว่ะเมื่อเดี๋ยวบ่นุ่ง
เขาบอกผู้ใดสิได้แก้ผ้าโชว์แล้วบัดนี้ นี่คนอีกได้ได้ คน ได้ตัวเดียวเพิ่นว่า ผู้น้อยก็ได้น้อยละผู้น้อย โอ้ตัวส่ำนี้ละปลาไหล กำลังงาม ใหญ่หลายกระดูกแข็งซื่อๆ
ไม่หอดมันกี่โต
เอาจะเทลงเราไม่คิดเตาออกด้วยหลังนั้นปลาไหลตายได้เทบ่มีน้ำอยู่
ติดกัดบ่
แม่นครับ
โอ้มีแต่ปลาไหลตัวสำคัญเลย
เอาไม่คิดเตาออกด้วยหลัง
แบบซี่ย่างมานี่กันนะแบบซี่ มึงโตมันกันนะ
ได้ลุง
เดี๋ยวอยู่หั่นล่ะ
ล่างไปลงล่าง
พอกินดีๆนี่แหละวะบ่น้อยปานใด นี่แหละครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ให้เป็นไทยนี่เชียงอีจูจังซี่เพราะมันแห้งมันสิเบิ่งบ่ออกจังซี่
เพิ่นว่าการเชียงอีจูนี่มองบ่เห็นเลยนี่เห็นหญ้าหัวเดียวนี่ล่ะ เอาเลยครับบัดนี้ อากาศยามมื้อเช้าโอ้เย็นสบาย
ถูกด้วย มีดิน
อันนี้หกโมงเช้าวันนี้บ่ทันฮอดเด้เนาะ
มาทางพี่
ฮอดละมั้งจาก
ถือหลายตัวอยู่
คืออู้ว่าซั่นของอาจารย์เพิ่นใส่เด้นี่ลูกศิษย์ยาม
สอง
สองบ่ถูกสู่หลังเลยว่ะใครอยู่ดอกอืมคักเลยห้าโตแล้วบ่หกโตแล้วบ่นี่
หาโต
ห้าตัว
ฟังแรก
สาแรก
สามสองหนึ่งหกตัวอ้วน
หกตัว อ้วนพี่หมี
เด็กสองตัวเนาะ
ว่าบ่ได้ดอกที่ปรึกษาคู่แส
<laughs> อ่ะสาต่อไปฮ้อบาดนี่
ลากบังมาตลาดมึงบ่บังมาเมื่อลาใส่กูโอ้ย เขากล้องว่า YouTube เดี๋ยวเจอสายสาย
อ่ะนี่กูลั่นครับนี่กูลั่น
ถือเขา
โอ้ยซ้ำ
เฮ้ยตึงโตวะ
ซ้ำเอาบังมาอัน
บังไหนนั่นโตเด่นเอียนได้ถือเด่นระวังหลุดหลาน หางมันเสียกมาบ่เห็นเอียนเอียนนี่
เห็น
นั่น
โอ้โหลั่นหนึ่งตัวมาพี่มาพี่ย่างมาพี่ย่างมาใกล้ๆพี่ไหม
ก็เอาออกมาทายก่อนถือลั่นไปทางไหน
มาพี่โฟนมาพี่ เป็นผลแล้วมา
เทออกมาเออแล้วถอดออกบ๊อบ เทลง
ไปอีกบ่
ระวังเยาหอยลงแล้ว เทออกค่อยๆเทเออปล่อยหัวเอียนปรูดออกไปเออหอยก็ต้องออกมา เอาไว้ใส่มือหลังถูกต้อง
เข้าแล้วบ่ตัวสำคัญหมด
ตายแล้วมึงใส่จมอ่ะ
ตาย
ตาย
จม
ปลาไหลตายบ่
บ่ตายดอกพ่อเงี้ยว
อืมไป
ฟังหนึ่ง คือจังมือนั่นไปใส่กับเสียดไงกันน่ะใส่
จะคุณลงวะล่ะ
จัดการเลย
เมียมเลย
หลังนี่บ่หลังบักโฟนตกน้ำ
แมน
รอบนี้ไม่ตกแล้วจ้ะ
นี่ <laughs> แอคชั่นนี่แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้เจอ พี่หมีพี่หมี โอ้นี่เสียงของแท้บ่โฟน
บ่มี
อ๋อคือดังควกควก
ปลาไหลตัวนึง
ล่างออกที่
เทเลยเทเลย
ร้าน เออ เอาขึ้นไปแป๊บซี่เท่บางหลายถ่ายล่างก่อนจะสิได้ล่างอีจูน้ำ
ว่าสิถาแบบเต็มบังไหม
เอา
เอาสิ สวัสดีขึ้น
เปิดระวังมันพุ่งเด้อหลาน เยี่ยนขึ้นจากไม่ไหม้เนี่ยเปิดมันพุ่งสอดปากอีจูเลยเด้อ
สามตัวสิ
ตามตัว
ค่อยๆแข้งเนี่ยมันเลื่อยลงคือเก่าคันนี้แม่งกี่เตา
เอา ค่อยๆลง
สามตัวเลย
พอแล้วสามแล้ว
แป๊บที่ยังมันนี่กันนะ พออยู่หันละ โอ้ยเต็มละเครื่องบ่หน่อยแล้วนี่
ล่างหลาน
หลายแล้วหลายแล้ว เยอะแยะแล้ว
ล่างเต้งซาเล้งลุงสียางรัดไปเถอะ
เจ้าก็ไปห้อย ห้อยบ่เป็น
เฮ้ย กูต้องมุดขึ้นมุดลงยากไม่พลาด ถูกเยอะแยะ
มันแม่งกี่เตาจิ
เสียงเมื่อกี้เตากับเอียนหลาน
ว่ามันเป็นนี่แต่เสียงแม่งกี่เตาไหม
เอ้าถือ บอกคันเมื่อกี้เตาเอียนเอียนดินมันตีมันเตาดิน
เออแม่น
อยู่หันละอยู่หันละเทหันละ
ลง สิ
ลองพุ่งเด้อเปิดที่แรก คัดมันเปิดที่แรกเอียนมันสิเต้นสวนกันเลยได้อคัดขึ้นจากน้ำไหม
จักตัวพุ่น
จัก สี่หาตัวมั้ง
สามตัวแต่ตัวเล็กแมงที่เต่าด้วย
เดี๋ยวเพิ่งเออ
เอายกข้างขึ้นขึ้น
เดี๋ยวมาแล้วเดี๋ยวมาแล้ว
เอียนตาย
สองสาม
สาม
เดี๋ยวไป
เบิดแล้วกินเต่าสองตัวมา
สานี่ปลาไหลหลายก้อนหมู่
ก็น่าจะห่วไปขวเนาะมาเลย
หลายตัวอยู่เด้
ไปพวกมึงไปดำรงชีวิต
อันที่เป็นตาถือกเบิดบ่ ถือกเว้ย
พี่ ดู
โอ้ หมกฟ้นอลังการวะ
บ่มีจักตัว
โยเยะ
อย่าเอามือปิดแหมที่เอามือออกเอามือออก
มันมีแมงกี่เตาอยู่ติ
มันบ่ออกดอกพุ่น
หนึ่ง
เออ
สอง สี่ตูนตัวนี้ เดี๋ยวมันก็ลงมา
เดี๋ยวแป๊บสิ
มัด
แล้วออกกันดีดีกันนะเปิดออก
ล้างให้น้ำนะ สางนี่มันก็สางอื่น
เทไว้เป็นกองไหมหลาน มันจะสาดสั้นไหมเทไว้เป็นกองไหม ถ้าคนยางมามันสิเหยียบ โยนว่า ที่สาดเป็นไงคนก็เหยียบไอ้จู่ตัวนี้คนคนผู้ใดสาดวะ
เจ้าละสาง ไปกันเลย
ไป
อ้วนใส่ไป นั่นของลุงอยู่มุมไปยามเห็นไหมเนาะ อ่ากูเลยอ๋อ
ข่อยย้ำเจ้า
อ๋อสามบ้างที่อยู่นี่
เออ
เว้ยบักเป๊ปซี่ก็ได้เปรียบบูแล้วเชียดใหญ่เขาตั้งไว้ให้พะนั่น แต่ดูแล้วมันไม่ได้ล็อกดินกูก็ไม่รู้ว่าจะถูกหรือเปล่าเด้ พ่นกับพ่น ยามลุง ของลุงแม่ไม่ไว้ซื้อมันขวดดินมาลงนะ เอาเสื้อไผ่นะ เอาไปต่อแล้วมิตรเหมือกับนายเนาะ
อืมมาที่นี่ได้ยามของเจ้าของเราวันนี้ใส่ไว้หมู่บ้านนี่ ตามสูตรเพิ่นว่า อย่างสี่สิบห้าองศา
อย่าพอไอ้ปิงเด้อล่ะ
โอ้ยได้ได้ยินนี่ โอ้ยมันคือลมวะบ่เอา
โอ้ยลม
บ่เอาดอกคันลมมึงสิ ยัวเยียเลย อ๋อสงสัยจะไม่เหงาแล้ว สงสัยจะไม่เหงาแล้วสองตัว
ได้เนื้อ
สองตัวสองตัวสงสัยจะไม่เหงาแล้วไป ที่นี่
ซ้ำนี่แหละนี่ ใส่ก็พ่นอยู่หลังก็ไผ่
เนี่ย
คิดเบิ่งว่าบังนึงมันสิถึกหลายปานใด
สมัยก่อนน่ะตอนเกี่ยวข้าวบ่
ฮะ
ตอนเกี่ยวข้าวบ่
เขาที่
ข้าวสาสั่ง
ตอนเขาสาสางเกี่ยวเขาแล้ว
สาสางไหมไหม
อ้าว
ยามหมดแล้ว ผลงาน เอาว่าทันเทบ่หลังนี่
บัว
บัว
นี่ของ ผมใส่เองเด้อหลังนี่ ถือกี่หลีหลังเดียวพอ พอกิน
อ๋อ
แล้วไปหยอกมันแหมมันสิตื่น
บ่ต้องเอามือปิดไว้ดอก เอามือออกเลย
แมง แมง
แม่งสิมีเนี่ยอยู่
โอ้สองตัว
โอ้สองตัวก็หมาน
คือยังห้อยเขาแท่งขาดนี่แหละพูดมาเบิ่งตัวนี้
เลย
นั่นน่ะตัวนั่นน่ะเห็นว่าหางมันนั่นน่ะมองหัวซื้อตัวนี้มันสิเลื่อนขึ้นมา ห้อยเขาแท่งขาด
ง่ายนี่เลยขี่ง่าย
ครับ
เขาบอกกลับทางเก่า
บาย
กลับทางเก่ามันผูขาขี่ยาก กลับถนนใหญ่เลยแหวบ
แล้วลูกพี่
เอ้ยให้ไอ้อาตามลุงแท่นไป ถ้าไปน้ำหลังเรา อ๋อเดี๋ยวสี่